ถ้าคุณจะทำพื้นบ้านน็อกดาวน์นะครับผมแนะนำว่า ให้คุณเนี่ย มีงบหน่อยนะลงเสาเข็มแบบปูพรมเป็นหกเหลี่ยมก็ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยไม่ต้องลงเสาเข็มเลยเพราะดินมันแข็งอยู่แล้วนะครับสามารถเทพื้นเนี่ยหนาประมาณ15 เซน20 เซนเนี่ยได้เลย แต่ถ้าดินมันอ่อนดินมันยวบแนะนำให้ลงเข็มแบบปูพรมระยะห่างระหว่างเสาเข็มนะครับไม่เกิน1 เมตรเส้นรอบวงเนี่ยเส้นรอบตัวรัศมีเนี่ยไม่เกิน1 เมตรนะครับ ในส่วนนี้จะดีกว่านะอันนี้ผมไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับเนื่องจากนะครับดินตรงนี้นะครับผมทำการถมแล้วก็บดอัดนะครับ มันก็แข็งมันก็แน่นอยู่แล้วและเวลามันทรุดเนี่ยมันจะทรุดลงพร้อมๆกันผมก็เลยเลือกใช้นะครับไวเมท2ชั้นแล้วก็ซีเมนต์เนี่ยเทหนานิดนึงซีเมนต์จะไม่หักกลางแน่นอนเวลาลงมันจะลงพร้อมกันอันนี้คือข้อดีนะฮะของการเทหนาแต่ก็ทำให้เราประหยัดได้พอสมควรเลยคุณผู้ชม
สนับสนุนด้วย DEF House ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบ้านน็อคดาวน์บ้านสำเร็จรูป ส่งทั่วไทย หลายแบบหลายสไตล์ มั่นใจในคุณภาพ
สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้าน รายการนี้นะครับต้องบอกว่าทำมาตั้งแต่ EP แรกเลยทำมาตั้งแต่ไปซื้อที่ดินตรงสาย 8 คุณผู้ชมแล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่ผมบอกตอนนี้กำลังไกล่เกลี่ยอยู่ก็เลย move on มาซื้อแปลงนี้ข้างๆไม่ใช่เงินเยอะนะต้องบอกว่าเป็นหนี้เพิ่มนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งหนี้ตอนนี้เริ่มเป็นภาระแล้วนะครับงานก็เริ่มบานปลายในที่นี้หมายความว่าผมก็ทำไปเรื่อยอะนะครับทีแรกกะว่าจะเอาไว้โชว์บ้านน็อกดาวน์นะครับก็เปลี่ยนจากขายอาคารพาณิชย์มาเป็นบ้านน็อกดาวน์ก่อนแล้ววะเพราะว่าอะไรสร้างอาคารพาณิชย์ในนี้คงไม่มีใครซื้อใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็เลยแบบเขาเรียกว่าคนเราต้องมีหลายก๊อกหลายแผนหลายโอ้โหต้องแบบมีแผน A แผน B แผนอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายสู้ต้องบอกว่าสู้นะครับถึงเราจะเสียเงินไป เยอะนะฮะหลักสิบนะฮะแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับลุยต่อนะครับตึกยังไม่ขายไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อที่แปลงใหม่กันที่แปลงนั้นเดี๋ยวเจรจาก่อนถ้าเจรจาไม่ได้เมื่อไหร่แล้วก็ต้องบอกให้ว่า ต้องบอกว่าผมก็ร้องไห้นะครับ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
อ่ะใครติดตามใครเป็น FC บอกเลยว่า ขอบคุณจริงๆบางคนก็ ไลน์มาให้กำลังใจกันนะครับสำหรับบางคนไปเจอกันข้างนอกก็ทักทายนี่ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณพี่บางท่านด้วยนะครับที่เป็น FC แล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับทีนี้ผมอยากจะบอกต่อนะครับว่ารายการมือโปรโชว์สร้างบ้านกับรายการงบบานปลายคนละรายการกันนะอย่างหลังนี้เนี่ยผมจะทำรายการงบบานปลายก็คืออารมณ์แบบเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อบ้านมาแล้วก็แบบทำไปเรื่อยอะทำไปเรื่อยเปื่อยต่อเติมนู่นนี่นั่นทุบนั่นทำนี่อันนี้ก็คือบ้านผมเองผมทำเองแต่อันนี้ก็คือรายการมือโปรหมายความว่าผมเนี่ยจะทำแบบ อารมณ์แบบทำตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ยังไม่ได้ถมดินเลยถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกๆนะฮะยังไม่ถมดิน จนถมดินเสร็จ ทำเขื่อน ลงเสาเข็มทำเขื่อนเทแบบเขื่อนนะครับแล้วก็มาทำการเทพื้นนะครับอันเนี้ยผมจะพูดเกี่ยวกับการเทพื้นนะครับสำหรับการวางบ้านน็อกดาวน์บางท่านหลายคนถามมาเขาเรียกว่าถามมาเยอะมากนะครับสำหรับบ้านน็อกดาวน์เนี่ยควรทำฐานรากยังไงให้มันอยู่แบบไหนดีกว่ากันแบบไหนไม่ดีนะครับคลิปนี้จะพามาดูหน้างานเลยว่าที่ดินของผมเองเนี่ยผมทำยังไงและข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ตามผมมาดูได้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขื่อนเนี่ยจะต่างจากด้านข้างด้านหน้าตรงนี้อาจจะแบบผมอาจจะเทปูนหนานิดนึงเข้าแบบเละไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะเกลี่ยปูนฉาบใหม่แล้วก็จะปูกระเบื้องทับมันก็จะสวยงามคุณผู้ชมตรงนี้อย่าไปตกใจอะไรมากมายเพราะว่าตอนที่เทเนี่ยฝนมันตกแล้วแบบเนี่ยมันปินะครับเราทำเขาเรียกว่าทำกั้นแบบเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงมันก็เลยดูไม่ค่อยสวยแต่ข้างหลังอะสวยแน่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ข้างหลังที่ทำดีมากแล้วเดี๋ยวไปดูข้างๆกันเขื่อนที่ผมทำซึ่งต่างจากอันนี้จะไม่เหมือนกันนะด้านหน้าจะปูกระเบื้องด้านข้างจะเป็นแผ่นสำเร็จนะครับเป็นยังไงมาดูกัน ตอนนี้ผมอยู่ข้างๆนะคุณผู้ชมด้านข้างในตรงนี้จะคือแผ่นสำเร็จที่เราทำเป็นเขื่อนนะเราเสาเข็มตอกแล้วก็เสียบใส่แผ่นถ้าใครเคยดูคลิปเนี่ยคุณจะรู้เลยตอนนั้นผมอธิบายละเอียดมากนะครับต้องบอกว่าด้านหน้ากับด้านข้างต่างกันเนาะและตอนนี้รถแผ่นปูนมาแล้วนะครับเราเลือกนะครับคอนกรีต strength 240นะแล้วเราก็ทำการเทนะครับเป็นเทฐานรากนะครับสำหรับวางบ้านน็อกดาวน์นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานว่า เราเทกันแบบไหนแล้วก็ต้องบอกว่าใช้ วิธีการยังไงนะครับ เอาเป็นว่าตามมาดูกันนะครับเชิญครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่รถปูนลงนะเราจะต้องมีกระบะปูนไว้สำหรับรองไว้1กระบะนะครับสำหรับเอาไว้ที่มันเหลือนะจากรถเข็นเนาะอย่างรถเข็นมาลองตรงนี้นะครับรถเข็นมาลองพอลองเสร็จตรงนี้มันเต็มเสร็จนะครับเราก็จะหันนะครับ หันที่สไลด์เนี่ยนะครับไปไว้ที่กระบะนะและตรงนี้เราก็ต้องปูนะครับทางเดินเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นดิน เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเวลาไปต่อเติมบ้านลูกค้าเนี่ยมันจะไม่ยากขนาดนี้เนื่องจากทางมันไม่ได้กว้างแล้วดินมันไม่ได้เละเทะอย่างนี้นะครับตรงนี้จะต้องใช้ไม้อัดหรือจะใช้อะไรปูก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เข็นรถเข็นได้ง่ายนะตรงนี้เราเลือกที่จะใช้ไม้อัดนะปูเป็นทางไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปเทในส่วนที่เราปรับเอาไว้ด้านหลังนะครับตามมาดูครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ด้านหลังแล้วคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเราทำการเทคอนกรีตนะครับ แล้วก็วางไวเมดนะ อันนี้คือเป็นไวเมดนะครับแบบสำเร็จรูปนะ มีมาเป็นม้วนๆเลยคุณผู้ชม เวลาเราจะวางไวเมดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ลูกปูนนะครับ วางแล้วก็เอาไวเมดนะครับอยู่บนลูกปูนใช่ไหม แล้วเวลาเทไปแล้วเนี่ย ปูนซีเมนต์เนี่ยมันจะอมไวเมดหมดใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกปูนเนี่ยเราหาไม่ทัน แล้วก็พื้นที่ที่เราเทเนี่ยมันกว้างซะเหลือเกิน เราจึงทำการนะครับเทคอนกรีตนะครับหนาประมาณ2เซนนะครับก็คือเทแบบให้มันกบทรายอ่ะนะครับแรกเริ่มเดิมทีผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพื้นตรงนี้นะครับมันเป็นทรายนะครับซึ่งเราปรับเอาไว้ก่อนที่จะเป็นทรายเนี่ยแล้วเอาดินเนี่ยเป็นกองกองแบบนี้นะครับ นี่คือดินนะต้องบอกก่อนมีอยู่3ส่วน ดินทรายซีเมนต์นะครับตรงนี้คือดินเราเอาดินมาปรับให้เรียบ พอปรับให้เรียบเสร็จนะครับเราก็เอาแบบนะครับมาเข้านะครับอันนี้ผมเลือกที่จะใช้แบบที่มันเป็นเหล็กแต่ว่าแบบอันนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้กับหน้างานอื่นๆด้วยเพราะว่าจะทนกว่าพวกไม้อัดไม้อัดเนี่ยใช้ประมาณสัก 1-2 หน้างานมันก็เริ่มยุ่ยแล้วก็ทิ้งแล้วแต่ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้เราทากันสนิมนะครับเราจะสามารถใช้ได้เป็นปีหลายปีเลยนะก็เลือกที่จะใช้เหล็กแต่เหล็กมันจะแพงกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่งบประมาณแล้วกันแต่ของผมเนี่ย ผมเป็นผู้รับเหมาเนาะผมก็มองการไกลเพราะว่าต้องใช้ให้ลูกค้าอีกหลายหลังนะครับก็เลือกใช้เป็นเหล็กละกันแต่ใช้เป็นไม้อัดเป็นเหล็กอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยมันเป็นแบบมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากมายนะครับทีนี้ถามว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นดินเสร็จนะครับพอเป็นดินเสร็จเนี่ยเอาแมคโครมาปรับมาเกลี่ยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ระดับน้ำ 100% หรอกเราจึงจะต้องใช้ทรายเพราะว่าทรายเนี่ยมันปรับง่ายกว่าแล้วก็ทรายมาโรยมาปรับทรายเนี่ยปรับประมาณสัก2เซน3เซนเองนะครับเพราะว่าเอาให้ระดับน้ำมันเท่ากันหมดพอเราเอาทรายมาปรับแล้วคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเราเอาซีเมนต์นะครับเทลงไปเนี่ยคุณมาดูใกล้ๆเราเทไปเพื่ออะไรเทไปเพื่อไม่ให้ไวเมดเนี่ยมันไปอยู่กับทราย 100% นะครับให้ซีเมนต์เนี่ยนะครับมันอยู่ใต้ เหล็กนะครับเพื่อที่จะให้ซีเมนต์เนี่ยมันอมเหล็กทั้งข้างล่างและข้างบนเราจึงใช้ซีเมนต์เนี่ยเทบางๆนะครับประมาณสัก2เซนโดยประมาณเนี่ยประมาณ2เซนเซน2เซนเนี่ยให้ซีเมนต์มันอมเหล็กนะครับไอ้จุดที่มันไม่อมเนี่ยก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเอาซีเมนต์มาอมให้หมดนะครับอย่างตรงนั้นน่ะอมหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาไวเมดนะ มาวางบนซีเมนต์นะครับอย่างเนี้ยเขาจะเอาไวเมดเนี่ยม้วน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 เนี่ยนะครับมาวางบนซีเมนต์นะครับ ไวเมดที่เราใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรงบประมาณแล้วกันอย่างผมเนี่ยเทประมาณ20เซนผมใช้ไวเมด2ชั้นเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้โชว์หมายความว่าเดี๋ยวบ้านเนี่ยบางทีอาจจะมีการโยกย้ายเอาไปขายนะครับสร้างใหม่นะครับก็เอาให้ฐานมันมั่นคงแต่ในกรณีมีบางท่านถามมาว่าในกรณีแบบนี้ถ้าเราจะทำการเทพื้นบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเราควรทำยังไงงบประมาณเป็นแบบไหนนะครับอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณจะทำพื้นบ้านน็อกดาวน์นะครับผมแนะนำว่า ให้คุณเนี่ย มีงบหน่อยนะลงเสาเข็มแบบปูพรมเป็นหกเหลี่ยมก็ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยไม่ต้องลงเสาเข็มเลยเพราะดินมันแข็งอยู่แล้วนะครับสามารถเทพื้นเนี่ยหนาว่า15 เซน20 เซนเนี่ยได้เลย แต่ถ้าดินมันอ่อนดินมันยวบแนะนำให้ลงเข็มแบบปูพรมระยะห่างระหว่างเสาเข็มนะครับไม่เกิน1 เมตรเส้นรอบวงเนี่ยเส้นรอบตัวรัศมีเนี่ยไม่เกิน1 เมตรนะครับ ในส่วนนี้จะดีกว่านะอันนี้ผมไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับเนื่องจากนะครับดินตรงนี้นะครับผมทำการถมแล้วก็บดอัดนะครับ มันก็แข็งมันก็แน่นอยู่แล้วและเวลามันทรุดเนี่ยมันจะทรุดลงพร้อมๆกันผมก็เลยเลือกใช้นะครับไวเมท2ชั้นแล้วก็ซีเมนต์เนี่ยเทหนานิดนึงซีเมนต์จะไม่หักกลางแน่นอนเวลาลงมันจะลงพร้อมกันอันนี้คือข้อดีนะฮะของการเทหนาแต่ก็ทำให้เราประหยัดได้พอสมควรเลยคุณผู้ชมนะก็คือของผมเนี่ยไม่ลงเสาเข็มแต่เราเลือกที่จะใช้เทหนา พื้นตรงนี้มันก็เหมือนเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จแข็งๆเนี่ยนะครับแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกันนะครับเอาง่ายๆเลยนะทีนี้บางท่านบอกว่าถ้า บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทะเลใกล้ๆกับแม่น้ำดินมันนิ่มควรทำยังไงนะครับก็แนะนำว่าให้ลงเสาเข็มอย่างน้อยๆเนี่ย6 เมตร4 เมตร5 เมตรแล้วแต่ถ้า2 เมตรเนี่ยแทบไม่มีผลอะไรเลยไม่แนะนำนะครับ โอเคทีนี้ผมจะพามาดูใกล้คุณผู้ชมเนี่ยช่างเขาเนี่ยทำการดึงมาแล้วแต่เนี่ยผมยังไม่ให้ผ่านนะตรงที่เป็นทรายเนี่ยซีเมนต์จะต้องอยู่ข้างล่างเหล็กก่อนนะอย่างเนี้ยได้หมดแล้วเหลือแค่โซนตรงเนี้ยนะครับ ในส่วนนี้คุณผู้ชมสังเกตนะ เราจะใช้แบบเหล็กตีกรอบรอบเลยนะครับแล้วเวลาเทเนี่ยมันจะได้ระดับเพราะว่าเราหาระดับน้ำมาหมดแล้วนะครับในส่วนนี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงที่เขาเทเสร็จแล้วแล้วก็ทำการฉาบแล้วด้วยนะครับก็คือทำการฉาบหยาบนะเดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นตามมาครับ และต่อมาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับเป็น ที่เราเทเสร็จแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมี ความกว้างนะครับ4 เมตรนะครับคูณ7 เมตรนะ4คูณ7 เมตรจะเอาไปใส่บ้านน็อกดาวน์ขนาด3คูณ6 เมตรนะครับเพราะว่าเราเผื่อนะครับเส้นรอบวงไว้นะครับด้านละ50 เซนติเมตรนะเพื่อที่จะทำให้เวลาลงเสานะฮะเสาของบ้านน็อกดาวน์นะครับหรือลงแผ่นเพจฝังพุกเนี่ยปูนซีเมนต์รอบๆมันจะไม่แตกร้าวนะดังนั้นเราเผื่อเส้นรอบวงไว้เนี่ย50 เซนโดยรอบนะครับ ตรงนี้เราเทหนาขึ้นมาประมาณสัก20 เซนนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นฐานแบบถาวรเลยคุณผู้ชมแล้วก็อยู่กันนานๆ20 ปีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการฝังท่ออุจจาระไว้แล้วนะครับคุณอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเราฝังไว้แล้วแล้วก็ถามว่าทำไมต้องมีท่ออุจจาระเนื่องจากนะครับเราจะต้องฝังลงบ่อเกอะนะครับหรือถังแซดตรงนี้นะครับในส่วนนี้ต้องบอกให้เลยว่าเราทำการเทไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองนะครับและตรงนี้เนี่ยเราทำการปรับระดับนะครับหาระดับน้ำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือเราจะเอาบลูชีทมาคุมนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับอีกไม่กี่เพลานะครับฝนจะมาแล้วคุณผู้ชมเมฆรอเราหมดแล้วนี่ นะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาบลูชีทคลุมนะครับแล้วก็จะเสร็จสิ้นนะครับแต่ในส่วนนี้คุณผู้ชมส่วนที่มันกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายจากมุมสูงให้ดูว่ามันมีขนาดกว้างกว่าตรงนี้ขนาดไหนนะครับดูครับ และตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับยืนอยู่บนไม้อัดนะตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีความกว้างคูณยาวทั้งหมด9คูณ9เมตรนะครับหรือ49ตารางเมตรนะในส่วนนี้นะครับเราก็ทำการเทนะครับชั้นที่2นะเพื่อที่จะเทอมไวเมดแล้วนะครับในส่วนนี้นะต้องบอกว่าตอนเทตอนนี้นะครับต้องรีบให้เร็วที่สุดเลยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฝนมาเนี่ยตรงนี้จะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ช่างเขาก็ทำการรีบขนรีบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับว่านะครับวันนี้นะครับคุณลองแบ่งเอาแล้วกันนะครับสำหรับงบประมาณถ้ามีเยอะหน่อยลงเสาเข็มเพื่อความสบายใจ6เมตรนะครับ4เมตร5เมตรได้แต่ถ้า3เมตร2เมตรอย่าไปลงเลยนะครับหรือ ถ้าคุณบอกว่าดินแถวบ้านคุณแข็งอยู่แล้วหรือดินแถวตามภาคอีสานอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับขุดลงไปนะครับแล้วก็เทหนาได้เลยนะครับแข็งแรงเช่นเดียวกันนะแต่ถ้ามันผืนใหญ่มากๆแบบนี้นะครับแนะนำให้ลงหน่อยก็ดีแต่ผมเนี่ยมั่นใจว่าผมบดอัดดินตรงนี้มาแน่นนะครับมั่นใจมากนะครับถ้าซุดมันจะซุดพร้อมๆกันมันไม่หักแน่นอนเพราะเราเทหนาด้วยนะเอาเป็นว่า ลองปรึกษาเราก็ได้นะครับ add ไลน์มาได้เลย @defhouse หรือโทรมาที่เบอร์ 0881023888 นะครับเบอร์ของ DEF House นะ add ไลน์มาสอบถามได้เลยยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปกันก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเทปูนแล้วเดี๋ยวจะเลิกผมแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ